อี พี สี่ พี่เช็ดเอง เขารีบยกมือจับมือเล็กไว้ก่อน สีหน้าเก้อเขินของเขาทำให้เพลงรีบปล่อยมือออกทันทีแล้วเดินกลับไปนั่งที่เดิม ชายหนุ่มเหลือบมองหญิงสาวไม่คิดว่าเจ้ากระต่ายตัวน้อยจะรู้ทันโคถึกอย่างเขา สงสัยได้เลือดแม่มาเต็มๆเพราะแม่ของเธอสวยเก่งแล้วก็ฉลาด รู้ว่าพี่สินธรมีอนาคตไกลจึงรีบมีความสัมพันธ์กันตั้งแต่เรียนมหาลัย เทอมสุดท้ายสิริมาก็ตั้งท้อง เพราะท้องสาวเลยไม่ค่อยมีใครสังเกตเห็นหลังเรียนจบก็ได้กำหนดคลอดเพลงออกมา กลับกันพี่สินธรเป็นคนซื่อๆตรงไปตรงมาเป็นคนเงียบๆพูดน้อยแต่ยิ้มบ่อย ตอนที่จีบสิริมาก็แสดงตัวมาไหว้ผู้ใหญ่ให้ได้รับรู้ เป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมาก ปกติที่ทำงานตั้งแต่เรียนอยู่ก็กลายเป็นเก็บเงินให้ลูกกับเมียหมด แล้วความมานะของสินธรก็ทำให้ธุรกิจรุ่งโรจน์กลายเป็นเศรษฐีในเวลาไม่นาน แต่สุดท้ายพ่อแม่ของเพลงก็หย่ากันไม่รู้ทั้งคู่ตกลงอย่างไรเพลงถึงมาอยู่กับพ่อ พี่น็อตค่ะพี่น็อต ครับหนูว่าอะไรนะ จิรายุสะดุ้งเงยหน้าขึ้นมองหญิงสาวที่จ้องหน้าเขาอยู่ก่อนแล้วพี่น็อตอย่าลืมสัญญาที่เราตกลงกันเราแต่งกันแค่ในนามเท่านั้นหากพี่น็อตจะมีผู้หญิงคนอื่นเข้ามาในชีวิตหนูก็จะไม่ห้ามไม่หึงไม่หวงและในทางกลับกันหนูหวังว่าพี่น็อตจะให้อิสระกับหนูด้วยเช่นกัน พูดแบบนี้หมายความว่าหนูจะมีผู้ชายคนอื่นหรือไง จิรายุเผลอขึ้นเสียงด้วยความหึงหวงหนูแค่พูดเผื่อเอาไว้แต่หนูให้สัญญาว่าตราบใดที่ยังมีทะเบียนสมรสหนูไม่ทำอะไรที่ผิดศีลธรรมแน่นอนค่ะ ก็ได้ตกลงตามนั้น จิรายุตอบรับเสียงอ่อยเขาไม่อยากเป็นแค่สามีในนามนี่ นี่เพลงไม่รู้ตัวเลยหรือว่าเขาเริ่มชอบเธอแล้ว และไม่คิดจะเสียเธอไปให้กับคนอื่นด้วยแต่ถ้าจะให้เขาบอกออกไปก่อนเสียฟอร์มแย่ เดี๋ยวเด็กมันถอนงอกเอา เพลงแอบลอบมองหน้าที่ยิ้มกว้างอย่างมีความสุขของเขาด้วยความสงสัยไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องดีใจนักหนาหรือเขาจะทำดีให้เราตายใจ พอเราหลงรักเขาแล้วก็หลอกให้เราโอนหุ้นให้ พอคิดถึงตรงนี้แล้วหญิงสาวก็ขมวดคิ้วไม่รู้ตัว ไม่ได้หละยังไงเธอก็ต้องปกป้องบริษัทของพ่อไม่ยอมให้ใครมาทำลายหรือฮุบเอาไปง่ายๆ เพลงเริ่มช่วยงานจิรายุในวันถัดมาส่วนใหญ่เอกสารพวกนี้เลขาจะทำหน้าที่รับและส่งให้ประธานบริษัทงานที่เธอช่วยเขาไม่ได้ยุ่งยากอะไรนัก เขามีเอกสารแฟ้มหนาที่ต้องอ่านมีรอยดินสอกับปากกาแดงและน้ำเงินที่เขาจะวงกลมเอาไว้มีตัวเลขที่ต้องเปลี่ยนแปลง เธอใช้โน้ตบุ๊กของเขาทำงานแก้ไขข้อความตามที่เขาต้องการเท่าที่สมองน้อยๆของเธอจะเข้าใจ ตัวเลขพวกนี้เป็นใบเสนอราคาประกวดราคาอะไรทำนองนั้น เธอไม่ชอบตัวเลขนี้ถึงได้เลือกเรียนด้านอื่นแทนก็เพราะแบบนี้อีกนั่นแหละเธอถึงไม่ค่อยได้ช่วยงานของพ่อสักเท่าไหร่นอกจากกรอกตัวเลขในบัญชีรายการต่างๆให้พ่อ มาถึงตอนนี้อยากทำหรืออยากเรียนรู้อะไรก็ไม่ทันเสียแล้ว คิดเสมอว่าพ่อยังอยู่เมื่อไหร่ก็ได้ตอนไหนก็ได้แต่ไม่เคยคิดถึงวันที่พ่อไม่อยู่ว่าจะใช้ชีวิตอย่างไร ระหว่างที่ทำงานนั้นหญิงสาวก็คอยสังเกตจิรายุไปด้วยดูภายนอกเขาเป็นผู้ชายเงียบๆเหมือนห่วงคำพูดแต่เธอแอบได้ยินเวลาเขาคุยงานน้ำเสียงจะเข้มขึ้นจนเหมือนเป็นเสียงดุพอรู้สึกตัวว่าเธอนั่งอยู่ในระยะที่ได้ยินเขาจะเริ่มเบาเสียงลงหรือไม่ก็ลุกไปที่อื่นเสีย พอทำงานกับเขาสัก สามสี่ วันเธอก็เข้าใจการทำงานกับเขามากขึ้นอย่างน้อยเขาก็ดูใจดีกับเธอมากนัก แต่ก็ยิ่งทำให้เธอสงสัยว่าเขาคิดยังไงกับเธอกันแน่เขาจะหลอกใช้เธอหรือเปล่าเธอคุยกับแม่ผ่านไลน์เป็นประจำก็ไม่เห็นแม่จะพูดอะไรถึงเพื่อนพ่อคนนี้ในทางที่ไม่ดีหรือมีอะไรอื่นให้น่ากังวล อยู่ให้สบายใจไม่ต้องห่วงหากเกิดปัญหาอะไรขึ้นแม่จะจัดการให้แม่ส่งข้อความมาย้ำกับเธอ แต่เธอก็อดกังวลไม่ได้ ถึงอย่างไรก็เป็นกิจการที่พ่อสร้างขึ้นมาจากสองมือของพ่อน้องเพลงน้องเพลงครับคะอะไรนะคะหญิงสาวสะดุ้งเมื่อถูกเรียกและเพิ่งรู้ตัวว่าเขามายืนอยู่เบื้องหน้าเธอ มัวแต่คิดว่าเขาจะคิดอะไรไม่ดีกับเธอจึงใจลอยจนลืมไปว่างานของตัวเองยังไม่เสร็จดีนักเมื่ออะไรในเวลางานครับสาวน้อยเขาใช้ด้ามปากกาตีที่ศีรษะเธอเบาๆความจริงก็อยากจะใช้มือลูบผมดึงแก้มสักทีสองทีโทษฐานที่น่ารักแม้แต่ตอนเหม่อยังน่ารักคิดเรื่องงานค่ะไม่ได้เหม่อ เธอตอบเสียงสูงยิ้มนิดๆแล้วมีอะไรให้เพลงช่วยอีกไหมคะ ผมจะมาชวนออกไปดูไซต์งานก่อสร้างด้วยกันไปไหมเขาพยายามเก็บท่าทีไม่ให้เผลอลืมตัวเดี๋ยวคนตัวเล็กจะเข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นพวกบ้ากามชอบกินเด็กไปเสียนี่ไซต์งานเธอถามทำตาโตด้วยความประหลาดใจ มีโครงการก่อสร้างที่ดูแลอยู่ปกติก็แวะเข้าไปดูอาทิตย์ละวันพี่ถามเผื่อว่าเพลงอยากเห็นงานในส่วนนั้นเขาพยายามสรรหาคำพูดหว่านล้อมให้อีกฝ่ายไปด้วย เพราะวันนี้เขาอยากชวนเธอออกไปกินข้าวด้วยกันสองคนแต่จะชวนไปเฉยๆก็ยังไงอยู่เลยต้องเอาเรื่องงานมาบังหน้าไปก่อน ไปสิคะเพลงอยากเห็นงานทั้งหมดที่เกี่ยวกับบริษัทของเรา เพลงพยักหน้ารับโดยไม่รู้ตัวเลยว่าเธอเริ่มยอมรับเขาเข้ามาในชีวิตอย่างช้าๆจากเมื่อก่อนบริษัทของพ่อได้เปลี่ยนมาเป็นคำว่าบริษัทของเราเดี๋ยวเพลงของเก็บโต๊ะสักครู่นะคะครับไม่รีบอยู่แล้ว ระหว่างที่จิรายุออกมายืนรอหญิงสาวเขาก็รีบกดโทรศัพท์ไปคุยกับผู้จัดการร้านให้จองโต๊ะมุมที่ดีที่สุดไว้ให้รวมทั้งสั่งอาหารไว้รอก่อนแล้วไม่นานนักเพลงก็เดินเร็วๆมาหาหญิงสาวในชุดกระโปรงยาวคลุมเข่าดูน่ารักเหมือนดอกไม้เล็กๆน่าทนุถนอมสะพายกระเป๋าผ้าน่ารัก ผมที่เคยเห็นเปียหลวมๆตอนนี้ปล่อยสยายรับกับผมมาเสมอคิ้วทำให้เธอดูอ่อนหวานมากขึ้นไปอีกเพลงพร้อมแล้วค่ะเธอยิ้มกว้างรอยยิ้มของเธอเรียกสติเขากลับคืนมาชายหนุ่มเพียงแค่พยักหน้ารับ แล้วเดินนำไปที่รถเก๋งคันหรูสีดำที่จอดรออยู่หน้าบริษัทอยู่ก่อนแล้ว เขารับกุญแจมาจากคนขับรถแล้วเปิดประตูให้หญิงสาวเข้าไปนั่งด้านหน้าแล้วจึงเดินอ้อมมาฝั่งคนขับนึกว่าจะให้ลุงสมานขับรถให้เสียอีกเธอพูดเหมือนชวนคุยมากกว่าผมขับรถเป็นหรอกนะเขายิ้มยิ้มวันนี้เขาต้องการจะใช้เวลาอยู่กับเธอสองต่อสองเรื่องอะไรจะให้คนอื่นมาเป็นก้างขวางคอ อีกอย่างลุงสมานเป็นคนเก่าคนแก่ของที่บ้านผมก็จ้างไว้ช่วยงานเล็กๆน้อยๆเท่านั้นตระกูลพี่น็อตคงร่ำรวยไม่ใช่เล่นมิน่ามีเงินมาลงทุนกับพ่อเพลงทั้งๆที่อายุยังน้อยบ้านหลังใหญ่โตห้องหับมากมายใช่ครับเขายอมรับข้อนี้และอยากให้เธอรู้ด้วยว่าเขาไม่เคยคิดอยากครอบครองบริษัทของพ่อเธอแม้แต่น้อย มรดกเก่าแก่ของคุณทวดค่อนข้างมาก ครอบครัวผมเป็นครอบครัวค้าขายนะแม้จะเป็นคนไทยแท้แต่ก็ติดต่อกับคนจีนแผ่นดินใหญ่บุกเบิกค้าขายกับทางราชการประมูลงานรับเหมางานจนรุ่นลูกหลานก็ทำงานราชการหลายคนจิรายุเล่าคร่าวๆเขาเองก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรนักไม่ได้สนใจว่านามสกุลตัวเองจะเก่าแก่แค่ไหน จริงๆเขาก็ไม่ได้ใส่ใจงานของที่บ้านนักหรอก ทำเพราะต้องทำเสียมากกว่าคิดว่าตอนนี้เพลงเองก็เป็นอย่างนั้น พ่อจากไปกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวญาติพี่น้องที่พากันรุมถึงเพราะคิดว่าเพลงเป็นผู้หญิงคนเดียวทำอะไรไม่ได้ในตอนนั้นแม่ของเพลงได้เข้ามาพูดกับเขาว่า พี่ดีใจนะที่พี่สินธรเลือกเธอให้ดูแลหนูเพลงพี่ว่าน้องเพลงจะไม่รังเกียจผมเหรอรังเกียจเรื่องอะไรล่ะน้องเพลงอายุแค่ยี่สิบกว่าๆน่าจะชอบอยู่กับคนวัยเดียวกันมากกว่า เธออาจจะอยากชอบผู้ชายในวัยเดียวกันก็ได้จากที่ฟังพ่อเขาเล่าลูกสาวฉันไม่เคยมีแฟนย่า สิริมาพูดแล้วถอนหายใจหนักๆเพลงหน้าเหมือนฉันแต่ได้นิสัยพ่อเรียบร้อยรักสงบอยู่สันโดษ พ่อเขาก็แสนดีลืมคิดไปมั้งว่าคนรอบข้างไม่ดีอย่างที่เห็นพี่สิริมาพูดแรงไปหรือเปล่าผมเคยเจอญาติญาติพี่สินธรยู่หลายครั้งก็ไม่เห็นว่าจะเป็นอะไรเลยแหม เธอไม่รู้อะไร ตอนนั้นพี่กับพี่สินธรแต่งงานกันญาติญาติเขาก็มองพี่แบบเหยียดเหยียดอยู่แล้วพอรู้ว่าหย่ากันก็แทบยกผู้หญิงคนใหม่ใส่พานให้พี่สินธรแต่งงานใหม่แต่พ่อยายเพลงเขาไม่เล่นด้วยพี่สิริมานี่ขี้โกงนะตัวเองมีแฟนใหม่ได้แต่ไม่ยอมให้สามีเก่ามีแฟนใหม่บ้าง เขาพูดแล้วก็หัวเราะ เพราะสนิทกันเลยหยอกล้อได้บ้าซิเลิกเป็นผัวเมียกันแต่ก็เป็นเพื่อนกันอยู่บางทีก็รู้สึกนะว่าเราเหมาะเป็นเพื่อนกันมากกว่าแต่มันมีหนูเพลงอยู่ในท้องก็เลยตามเลยไปไงเอาเป็นว่าพี่ฝากหนูเพลงด้วยนะน็อตได้หรือเปล่าผมไม่มีปัญหาผมจะไม่ให้ใครมารังแกน้องเพลงหรอก ส่วนเรื่องงานในบริษัทผมจะช่วยดูแลและสอนงานน้องเพลงไปเรื่อยๆให้น้องเพลงเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรจะได้ดูแลจัดการได้เองก็แค่นั้นแหละพี่รอให้น็อตพูดประโยคนี้อยู่ อันที่จริงไม่ต้องจับผมแต่งงานกับน้องผมก็ยินดีที่จะสอนงานให้น้องอยู่แล้วบอกตรงๆก็ได้ โอ๊ยพ่อนักธุรกิจพันล้านใครจะไปกล้าใช้เธอละยะอีกอย่างนั่นเป็นความปรารถนาสุดท้ายของพี่สินธรพี่ก็ไม่อยากคัดค้านถ้าพี่สิริมาเชื่อใจให้ผมดูแลน้องเพลงผมก็จะทำเต็มที่ครับไม่ฝืนใจน็อตแน่นะ ครับผมตัวคนเดียวไม่มีใครมารังแกน้องเพลงหรอก ก็นั่นสิแต่น็อตหน้าตาดีบ้านรวยกลัวว่าวันหน้าจะมีสาวๆมาวุ่นวายให้หนูเพลงต้องช้ำใจอย่าพูดเรื่องผู้หญิงเธอผมละเข็ดจริงๆเขาหัวเราะและจบประโยคสนทนาไว้แค่นั้นไม่กี่วันต่อมาสิริมาก็มาหาที่บ้านพร้อมกับแจ้งว่าทนายความจะเปิดพินัยกรรมแล้วประจวบกับเขาที่ยุ่งๆกับงานจึงทำให้วันนั้นรู้สึกหงุดหงิดนิดหน่อย เขายังจำได้ว่าเห็นแววตาเศร้าๆแต่ดื้อรั้นอยู่ในทีของเพลงได้จิรายุขับรถมาถึงที่หมายเขาจอดรถแล้วก็เดินวนอ้อมไปเปิดประตูให้เพลงก้าวลงจากรถหญิงสาวย่นจมูกเหมือนไม่ค่อยพอใจทำให้เขางุนงงกับท่าทางของเธอ ไหนว่าเราจะไปไซต์งานกันไงคะแล้วทำไมมาที่ร้านอาหาร เพลงรู้สึกว่าเหมือนตัวเองเสียรู้ให้เขาโทษนึกว่าเรื่องอะไรเขาส่ายหน้าไปมา ไปไซต์งานน่าไปแน่แต่ตอนนี้เราต้องกินข้าวก่อนครับเที่ยงแล้วไม่เห็นหรือไงเขาพูดแก้ตัวไปอย่างนั้นแล้วรีบพาเธอเข้าไปในร้านอาหารแต่เมื่อเพลงได้เห็นการตกแต่งร้านอานเหมือนเป็นสวนป่าให้บรรยากาศร่มรื่นจนเพลงยิ้มกว้างออกมา สวยจังค่ะไม่คิดว่าในเมืองจะมีแบบนี้ด้วยครับเขาแค่ยิ้มรับคำชมจากเธอ ผู้จัดการร้านเห็นนักบริหารหนุ่มมาก็รีบเข้ามาต้อนรับแล้วเชิญทั้งคู่พามานั่งในมุมที่เป็นส่วนตัวและอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่ ให้ความรู้สึกสบายเป็นพิเศษนั่งได้เพียงครู่เดียวอาหารก็ถูกยกมาเสิร์ฟแล้ว ผมถือวิสาสะสั่งไว้ให้ก่อนแล้ว จิรายุพูดยิ้มยิ้มมีแต่ของโปรดเพลงทั้งนั้นเลยค่ะเธอทำตาโตทั้งปลาทอดและต้มยำน้ำข้นเพลงมองอาหารบนโต๊ะแล้วก็เงยหน้ามองเขา ผมถามสิริมาเอ๋อแม่ของน้องเพลงมานะจะได้รู้ว่าแพ้อาหารอะไรหรือเปล่า จากที่เคยพูดคุยกับสิริมาเขาก็จำได้หมดว่าเธอชอบและไม่ชอบอะไร ค่ะ เธอเพียงพยักหน้ารับแต่ในใจคิดไปแล้วว่าเขามีแผนจะทำอะไรอีกทำไมถึงอยากรู้เรื่องส่วนตัวของเธอนักคุณอาคุยกับแม่บ่อยหรือคะ ก็ผมต้องรายงานความเป็นอยู่ของลูกสาวให้แม่ของน้องเพลงรู้นี่ครับเขาตอบเลี่ยงๆเพราะความจริงที่โทรไปเพราะอยากจะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับหญิงสาวให้มากที่สุดเพื่อจะได้เอาอกเอาใจเธอ ถ้างั้นวันนี้เพลงรายงานแม่เองก็ได้ค่ะเธอพูดดักคอเขาพลางยิ้มกว้างแล้วหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายรูปทีแรกจะถ่ายรูปตัวเองแล้วส่งให้แม่ดูทางโปรแกรมไลน์แต่เดี๋ยวแม่จะคิดว่าเธอมากรุงเทพแล้วแอบหนีไปเที่ยวคนเดียวหรือกับเพื่อนที่แม่ไม่รู้จักเธอมองหน้าชายหนุ่มแล้วลุกขึ้นไปนั่งข้างๆยื่นสมาร์ทโฟนไปสุดแขน เดี๋ยวแม่ไม่เชื่อว่าตอนนี้พี่น็อตพาเพลงออกมากินข้าวเธอพูดอย่างที่คิดเอียงศีรษะเกือบจะซบบ่าของเขาแล้วถ่ายรูปเป็นเสี้ยวนาทีอันแสนสั้นสำหรับใครระอีกคนอยากจะหยุดช่วงเวลาใกล้ชิดแบบนี้ให้นานขึ้นอีกหน่อยแต่จิรายุต้องหักห้ามใจเอาไว้อดเปรี้ยวไว้กินหวานไม่ทำอะไรบุ่มบ่ามเพราะกลัวว่าหญิงสาวจะตื่นตระหนกหอบเสื้อผ้าหนีไปจากเขาเสียก่อน